สวัสดีค่ะฝ้ายมนรีมนพานิวงศ์ค่ะ และแน่นอนค่ะนี่คือช่วงเปลี่ยนปุ๊บรับปั๊บกับโช้คอัพมอนโรค่ะ ช่วงเวลาดีๆที่เราจะพาท่านผู้ชมมาตามหาผู้โชคดีกับโช้คอัพมอนโรค่ะ และวันนี้ฝ้ายอยู่ที่คอกพิทสยามไทยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาผู้โชคดีกันนะคะ
ศูนย์บริการคอกพิทสยามไทยศูนย์บริการด้านการดูแลยางรถยนต์ทุกประเภท พร้อมทั้งจำหน่ายโช้คอัพมอนโร สปริง ล้อแม็กซ์ ผ้าเบรก น้ำมันเครื่อง แบตเตอรี่ อุปกรณ์ประดับยนต์ มีการให้บริการที่ดีเยี่ยม ในราคายุติธรรม รวมทั้งบริการตรวจเช็คสภาพยางรถยนต์ สลับยาง ถ่วงล้อ การตั้งศูนย์ล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ที่ทันสมัยจากทีมงานช่างผู้ชำนาญงาน
ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ไม่ทราบพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อไบร์ทครับผม
พี่ไบรท์ วันนี้พี่ไบรท์เอารถมาทำอะไรคะ
วันนี้ผมมาเปลี่ยนโช้คที่คอกพิทครับผม
พี่เลือกใช้โช้คอัพของอะไรคะเนี่ย
ตอนนี้ผมเลือกของมอนโรนะครับ
ไม่ทราบทำไมพี่ถึงเลือกใช้โช้คอัพของมอนโรคะ
คือที่เลือกใช้มอนโรนะครับ เพราะว่ามีคนแนะนำเข้ามาว่ามีความ feeling ที่ดี มีความหนึบ แล้วก็มีความดีกว่าโช้คอัพเดิม ผมก็เลยเลือกใช้มอนโรครับผม
มาใช้บริการที่คอกพิทสาขาสยามไทยนี่บ่อยไหมคะ
อ๋อ ค่อนข้างจะบ่อยเลยครับผม เพราะว่ารถผมเนื่องจากว่ามีอายุแล้ว ก็เลยต้องใช้บ่อย มีการเข้าบริการในการศูนย์บริการทั้งยางทั้งน้ำมันเครื่อง ก็เลยเลือกใช้ที่สยามไทยครับผม
แล้วคุณพี่ติดใจอะไรของที่นี่คะทำไมถึงได้มาใช้บริการที่นี่บ่อย
ต้องบอกว่าช่างฝีมือดี แล้วก็มีการบริการที่ครบ แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยเขามีครบทั้งหมดนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ วันนี้คุณพี่เป็นผู้โชคดีที่ได้รับ gift voucher ลด 50% จากโช้คอัพมอนโรและสยามไทยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณเบนซ์นะคะ กรรมการผู้จัดการคอกพิทสยามไทยเป็นผู้มอบรางวัล gift voucher ลด 50% จากโช้คอัพมอนโรให้กับเราค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเบนซ์นะคะ กรรมการผู้จัดการคอกพิทสยามไทยค่ะ ที่ให้เราได้มาตามหาผู้โชคดีในวันนี้สำหรับฝ้ายหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่ต้องการที่จะมาใช้บริการที่ศูนย์บริการเนี่ยไม่ทราบว่าที่ตั้งของศูนย์บริการอยู่ที่ไหนคะ
ก็ตรงนี้คือถ้าเรียกง่ายๆคือแถวนี้จะเรียกซอยมิสทีนนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนเคหะร่มเกล้าซึ่งจะอยู่ประมาณรามคำแหงปลายๆอะครับผม
ทางศูนย์บริการเนี่ยมีบริการอะไรบ้างคะ
ก็ทางร้านจะมีบริการยางรถยนต์นะครับ Bridgestone Firestone นะครับ ก็มีบริการน้ำมันเครื่องระบบเบรกแบตเตอรี่ เช็คช่วงล่างฟรีหมดทุกอย่างเลยครับตอนนี้
และไม่ทราบว่าทางศูนย์บริการมีโปรโมชั่นอะไรดีๆให้คุณผู้ชมบ้างคะ
ก็ทางตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นตรวจเช็คสุขภาพรถยนต์ฟรี 35 รายการนะครับ แล้วก็มีผ่อนยาง Bridgestone และ Firestone 0% 6-10 เดือน แล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นยาง 3 แถม 1 นะครับผม
ค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณเบนมากนะคะ ที่เราได้มาตามหาผู้โชคดีในวันนี้ แล้วก็ศูนย์บริการดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ เอาละค่ะวันนี้เราก็ได้ผู้โชคดีไปหนึ่งท่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตามหาผู้โชคดีของวันนี้กันอีกดีกว่าค่ะ ตามป้ายมาเลยค่ะ
ศูนย์บริการคอกพิท 103 ออโต้ไทยศูนย์บริการด้านการดูแลยางรถยนต์ทุกประเภท พร้อมทั้งจำหน่ายโช้คอัพมอนโร สปริง ล้อแม็กซ์ ผ้าเบรก น้ำมันเครื่อง อุปกรณ์ประดับรถยนต์ มีการให้บริการที่ดีเยี่ยม ในราคายุติธรรม รวมทั้งบริการตรวจเช็คสภาพยางรถยนต์ สลับยาง ถ่วงล้อ การตั้งศูนย์ล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยจากทีมงานช่างผู้ชำนาญงาน
ค่ะ และตอนนี้เราก็มาหาผู้โชคดีท่านที่ 2 กัน กับช่วงเปลี่ยนปุ๊บรับปั๊บกับโช้คอัพมอนโรค่ะ และตอนนี้ฝ้ายก็อยู่ที่คอกพิท103 ออโต้ไทยเราไปตามดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าใครคือผู้โชคดีท่านที่ 2 ของเรา สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบคุณพี่ชื่ออะไรคะ
สมพงษ์ครับ
พี่สมพงษ์วันนี้อันนี้คือรถของคุณพี่สมพงษ์หรือเปล่า
ใช่ครับ
วันนี้คุณพี่เอารถมาทำอะไรคะ
อ๋อมาตรวจเช็คสภาพช่วงล่างแล้วก็เปลี่ยนโช้คด้วยครับ
ไม่ทราบพี่เลือกใช้โช้คอัพของยี่ห้ออะไรคะ
อ๋อของมอนโลครับ
ทำไมคุณพี่ถึงเลือกใช้โช้คอัพของยี่ห้อมอนโรคะ
อ๋อมันใช้แล้วมันทนทานดีครับแล้วมันหนึบดีครับ
คุณพี่เนี่ยมาใช้บริการที่ศูนย์บริการที่นี่บ่อยหรือเปล่าคะ
อ๋อที่นี่ประจำครับ
ทำไมถึงมาใช้ที่นี่ประจำล่ะคะ
เพราะว่าช่างเขามีความชำนาญในการซ่อมดูแลรักษา
ยินดีด้วยค่ะคุณพี่วันนี้คุณพี่คือผู้โชคดีที่ได้รับ gift voucher ลด 50% จากโช้คอัพมอนโรค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณธนพัฒน์ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายขายคอกพิท103 ออโต้ไทยเป็นผู้มอบรางวัลกับช่วงเปลี่ยนปุ๊บรับปั๊บส่วนลด 50% กับโช้คอัพมอนโรค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ธนพัฒน์มากนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ที่ให้เราได้มาถ่ายทำรายการแล้วก็ตามหาผู้โชคดีในวันนี้
ครับผม
สำหรับ คุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ต้องการมาใช้บริการที่ศูนย์บริการ ไม่ทราบว่าที่ตั้งของศูนย์บริการอยู่ที่ไหนคะ
ศูนย์บริการของเรานะครับตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์นะครับแล้วก็จะสังเกตง่ายๆเยื้องๆกับห้างพาราไดซ์พาร์คนะฮะถ้ามีปัญหาอะไรก็แวะเข้ามาดูได้ครับพวกช่วงล่างพวกอะไรพวกนี้ครับผม
และไม่ทราบว่าที่ร้านเนี่ยมีบริการอะไรบ้างคะ
ทางร้านของเราก็มีบริการ จำหน่ายยางรถยนต์นะครับแล้วก็ล้อแม็กแล้วก็ช่วงล่าง
ทางศูนย์บริการเนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆอะไรให้กับผู้ที่ต้องการเข้ามาเปลี่ยนโช้คอัพมอนโรบ้างไหมคะ
ครับผม อ๋อตอนนี้ค่าโปรโมชั่นของมอนโรนะครับถ้าเปลี่ยนโช้คอัพมอนโรตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นฟรีค่าแรงแล้วก็ฟรีค่าตั้งศูนย์ล้อครับผม
อ๋อโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ศูนย์บริการดีๆอย่างนี้อย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโช้คอัพมอนโรโช้คอัพมอนโรที่สุดของความปลอดภัยยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลกค่ะ และคอกพิทสยามไทยคอกพิท103 ออโต้ไทยที่ให้เราได้ตามหาผู้โชคดีในวันนี้กับช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ ช่วงเปลี่ยนปุ๊บรับปั๊บกับโช้คอัพมอนโรค่ะ และฝ้ายก็ยังมีอีกหนึ่งโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ซื้อ 3 แถม 1 กับโช้คอัพมอนโรคุณผู้ชมสามารถมาใช้บริการได้ที่คอกพิททุกสาขาที่ร่วมรายการค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมค่ะ ค่ะ และครั้งหน้านะคะ เราจะไปแจกโชคดีๆแบบนี้ที่ไหน ติดตามชมได้ทางช่อง Speed Channel ค่ะ กับช่วงเปลี่ยนปุ๊บรับปั๊บกับโช้คอัพมอนโรค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะฝ้ายก็มีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากค่ะ วันนี้ฝ้ายคงต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเลือกโช้คอัพมอนโร เพราะโช้คอัพมอนโรเหนือชั้นกว่าด้วยคุณภาพ และเทคโนโลยีจากผู้ผลิตโช้คอัพอันดับหนึ่งของโลก โช้คอัพมอนโรมีศูนย์วิจัยและพัฒนาอันทันสมัย และมีโรงงานผลิต 89 แห่ง ศูนย์วิจัย 14 แห่งทั่วโลก โช้คอัพมอนโรได้รับการรับรองจากสถาบัน IATF และสถาบัน Ross and Sullivan จากอเมริกา ซึ่งเป็นสถาบันที่ได้รับการยอมรับด้านยานยนต์ระดับโลก และโช้คอัพมอนโรรับประกันคุณภาพสูงสุด 2 ปีสำหรับรถเก๋งและ 1 ปีสำหรับรถกระบะ หรือไม่เกิน 20,000 กิโลเมตร 78%จากผู้ทดลองใช้โช้คอัพมอนโรตัดสินใจเลือกซื้อโช้คอัพมอนโรทันที